พะแพมพะแพม Good morning นิ่ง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  สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผมทุกคน แต่ก็ไม่ได้เช้ามากนะเออ นี่ก็ เก้าโมงจะสิบโมงแล้วนะ อ่ะ มา ไม่เป็นไร อ่ะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้เนี่ยเชื่อใจมั่นใจนะจ๊ะน้าเล่นอยู่ที่เว็บนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับน้านะจ๊ะ ทักมาได้เลยครับ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ มั่นใจได้เรื่องเลย มั่นใจได้เลยเรื่องการเบิกการถอนนะครับ อ่า ถอนได้ชัวร์เบิกได้แน่นอนนะจ๊ะ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับนะน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะจ๊ะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ เพิ่งเข้ามาดูนะจ๊ะ กด subscribe ให้น้าด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ อ้าวมาช่องสองนะครับ คือช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองเนี่ยน้าก็จะเล่น Fishing God อยู่ที่นี่นะจ๊ะ อ่าฮะ มาวันนี้นะเข้ามาด้วยทุนเจ็ดร้อยนะครับ ก็ตามทฤษฎีนะน้าก็จะเล่นนัดละ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อ่า ก็ประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ การยิงหนึ่งครั้ง ไอเทมแรก มา มาแล้ว ไม่แตกย้ายตัวเอามาเยี่ยม เปิดหัวด้วยปลาวาฬสีทอง ถุงโชคดีมา มังกรทอง เนี่ย ไอเทมมันเยอะมากนะครับ เกมมันเร็วนะ อุ้ย มังกรทอง ร้อยสี่สิบ เยี่ยม คิวสองร้อยเมื่อกี้มังกรทอง ดูดิ ดูไอเทมนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นมาพร้อมกัน หก อันน่ะ ให้เราเลือกยิงครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนะ อย่างที่บอก ถ้าไม่แตกย้ายตัว ไม่แตกย้ายตัวไปยิงไอเทมอื่นนะครับ อย่าแช่อยู่ตัวเดียวยาวๆนะ ยกเว้นนี่เลยตัวเนี้ย ไอ้มังกรเนี่ย มังกร มังกรทองกับราชามังกร สองมังกรเนี่ย ถ้าแตกแรงๆเนี่ย แตกเงี้ย แช่ต่อได้เนี่ย โอ้โห แตกแบบ แตกรัวๆอย่างเงี้ยได้นะครับ ส่วนมังกรทองเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านไปมันคูณได้สูงสุดถึง แปดร้อยแปดสิบแปด นะ เพราะนั้นก็ยิงก็ดีมีโอกาสได้ แปดร้อยแปดสิบแปด นะจ๊ะ เออ นี่ดู รับเสด็จส่งเสด็จราชามังกรนี่ก็ยังแตกอยู่เรื่อยๆ โอ้โห แตก แตกเข้าไป เยี่ยม เอ้า โอ้โห สะเก็ดกระสุนไปโดนปูวงล้อหมุน อ้าว ทำไมหยุดง่ายเงี้ย โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะมาแล้ว อืม เข้าวงในสุดวงที่สามที่ไหนได้ จบแม่งตั้งแต่วงนอก <laughs> เอามา เลือก เลือก จุดไหน ปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่ค่อยมีด้วย อ่ะ ยิงไปก่อนไม่เป็นไร โอ้ได้มาแค่สามสิบเก้าเอง เฉยๆมากๆเออ มา เออเออเออไหนมาดูที่อาทิตย์อาทิตย์ช่วง ไม่เช้าไม่สายเนี่ยเป็นยังไง เออ ราชามังกรก็แตกกระหน่ำใช้ได้ดีเหมือนกันนะแตกง่ายไม่แตกยากมากนะครับ
Let me go, please!
โอ้โห จบฉากเล่นทั้งฉากกำไรอยู่สี่สิบบาทอ่ะก็ยังดีก็ยังกำไรนะจ๊ะ <laughs> เอ้าระหว่างนี้ครับระหว่างที่ปลาซิวปลาสร้อยมาช่วงจังหวะเปลี่ยนฉากเปลี่ยนน้ำนะจ๊ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับนะครับท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเชียร์เป็นกำลังใจให้น้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่ง ว้าวนะคะตอนนี้นะจ๊ะมีโปรโมชั่นสุดว้าวนะครับให้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกไปสมัครเลยกดไปเลยนะครับ ไลน์ นะครับ แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ มีโบนัสรออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับฝากแรกนะครับง่ายๆเลยฝากสามร้อยได้โบนัสหนึ่งร้อยห้าสิบรวมมันได้เครดิตสี่ร้อยห้าสิบบาท ไปไม่มีอะไรจะว้าวไปกว่านี้แล้วไม่มีใครทำว้าวขนาดนี้แล้วนะครับห้ามพลาดด้วยประการละทั้งปวง นะจ๊ะเอามาโอ้ยไอเทมเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะเลือกยิงอะไรดีอ่ะถุงมาก่อนเลือกถุง ถุง
Enjoy this bounty gift from the god of prosperity.
ร้อยสี่สิบไม่เอาเอาแค่เจ็ดไอ้นะ
Dragon King Treasure.
อ่ะช็อตให้มัน ปลาซิวปลาสร้อยน้อยเหลือเกิน
The fortunes
เออวันนี้ไอ้ปลาสีทองทองนี่แตกใช้ได้เหมือนกันนะ ละแต่แน่ๆราชามังกรแตกดีวันนี้เอาจริงๆเนี่ยแตกตลอดเลยนะ แตกแล้วแตกแบบแตกเป็นชุดด้วยอ่ะเออ เอามาแล้วมา โหทำไมทำไมยกนี้ไม่แตกเลยล่ะ เอ๊ะยังไงอ้าวแมงกะพรุนมาอีกแล้ว ขอดีๆปลาซิวปลาสร้อยอยู่ไหนหมดปลาเล็กปลาน้อยออกมาเริ่มเข้ามาทางมุมขวาบนนะครับ เออก็ยังชั่ว มามังกรทองแตกมาเลยแปดร้อยแปดสิบแปดเพียง เพียง เพียง <laughs> ไอ้ เพียงโอ้ยเหลือแต่หางแล้วห่วย เฮ้ยแตกให้หน่อยสิเฮ้ย เออ ก็ยังชั่ว แต่ก็ยังไม่โอเคแล้วมันน้อยมากเลยอ่ะเจ็ดคูณเจ็ดสิบเองอ่ะ โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ เอามาตัวใหม่ให้โอกาสนี่ให้โอกาสแก้ตัวมาเร็วด้วยตัวนี้ เยี่ยม เอาไปแมงกะพรุน กลับมาราชามังกรถุงโชคดี ไอปลาทองตัวนั้น
Golden Fortune Bag.
เอามา โอ้โห
Congratulations, your fortune has arrived.
มีน้อยกว่านี้ อีกไหมเนี่ย
Congratulations.
เออเห็นไหมเนี่ยเอาจริงๆนะนะว่าวันนี้นะเช้านี้นะบอกเลยวันนี้
Belongs to you.
ราชามังกรแตกดี แตกเยอะๆทั้งนั้นเลยแล้วก็แตกเร็วด้วยแตกแบบแตกเป็นชุดด้วยแตกเป็นแบบกระบี่เลยมาทั้งกับโอ้โห โอ้แมงกะพรุนอันนี้ก็ดี สีทองเต็มจอ เออโอ้โหอ้าวมังกรทองก็ไม่น้อยหน้าก็แตกเรื่อยๆเหมือนกัน อยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยโลมอะไรเขาเรียกอะไรนะวานทองอ้าวเพื่อนได้ไปเลย วันอาทิตย์นี่ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยไงตอนเช้าหรือยังไม่ตื่นกันเมื่อคืนไปฉลองที่ไหนกันมาครับ <laughs> น้าไม่ได้ฉลองเลยนะจ๊ะน้าเล่นทำคลิปของน้าอ้วนก๊วนยิงปลาช่องหนึ่งนะครับแล้วก็นอน นี่มาแล้ว เอออย่างนี้ กี่นัดได้กระสุนฟรีกี่นัดดูที่จะคุ้มไหม แปดสิบนัดอัดอย่างเดียว ราชามังกรราชามังกรคูณสองร้อยสิบเอ้าโอ้โห โอ้ยได้แปดสิบนัดไม่ได้แล้วสักบาทคืออะไรเนี่ย
The ocean belongs to you. You are rich.
โอ้โห นี่ยังอึ้งไม่หายเมื่อกี้ได้กระสุนฟรีไม่ได้สักบาทเลยเกิดอะไรขึ้น บ้าบอ นี่ได้ราชามังกรคู่หน้ามานะเมื่อกี้คูณห้าสิบ
Golden Fortune Bag.
คูณเท่าไหร่ไม่รู้ได้มาตั้งห้าสิบห้าบาท
Wealth and prosperity belongs to you.
เออก็ยังชั่วเ ปิดให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้เป็นหลักสิบเจ็ดสิบไม่ใช่ได้ห้าบาทสามสิบตังค์อะไรนะสามบาทห้าสิบ อ้าว เมื่อกี้ครับ โปรโมชั่นสำหรับนะครับ โปรโมชั่นสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะ เอ่อ กับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ แต่ถ้าสำหรับท่านที่เป็นสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะ เตรียมตัวเลยล็อกวันที่ในปฏิทินของท่านไว้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราผิดเดือนโทษ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้นะครับ วันคริสต์มาสนะ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าว มีของขวัญคริสต์มาสมาให้นะครับ แจกเครดิตฟรี แจกเครดิตฟรี แต่เท่าไหร่อะไรยังไงนะ ยังไม่บอก เพราะเขายังไม่ให้น้าบอกนะจ๊ะ เออ แต่ ยี่สิบห้า ธันวาจ้ะ อย่าลืมปักปฏิทินไว้นะจ๊ะ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวอยู่แล้วนะครับ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสให้กับท่านไปเลย อ้าวมาต่อ มามังกรทอง เออ เออ โอ้โห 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 ปลายนี่ร้อยสี่สิบ เยี่ยม เออ เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ย นี่ก็ทะลุเป้านะ อ่ะ มาอีกหน่อย มังกรทอง เออ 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 โอ้โห มังกรทองแตกอีก โลมาฟ้าแตกอีก เอ้า ก็พันหนึ่งแล้วครับ ก็ถือว่าทะลุเป้าไปในระดับที่โอเคนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเช้านี้นะครับ ก็นาว่าราชามังกรแตกดีนะ แตกใช้ได้เลย แตกโอเคนะครับ ก็ลองกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรกับราชามังกรนะจ๊ะ มังกรทองก็พอไหว อ่ะ และอย่าลืมนะครับ โปรต่างๆจาก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ ทักไปได้เลย แอท ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ ส่วนวันนี้นะครับนะก็ขอตัวไปก่อนนะครับ